โอ้ เข้าป่าละพุ่น หายละพุ่น หายละ หายละ
<laughs>
สิถอยดากเตะน้อง น้องหลบปุ๊บเลยวะ
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
พี่อุ้มได้หยังมา พี่อุ้ม เออ ได้ของมาฝากแม่แลน เอา <laughs> คือบ่เอาใส่มือ หนัก วางไว้แล้วก็หนีเนาะ
เออ วางไว้แล้วก็หนี
โอ้ย เด็กน้อยหย่ำสายยางจ้าๆ ละพุ่น กำลังสิพายางพอดีเลย ไปนำกัน
ได้ปลาหอยศอกคือ
เขาเอ้ย เขามาหาพี่อุ้มเบิ่งเร็ว ไปแล้ว ไปแล้ว เอ้ย โจ๋ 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 เฮ้ย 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 ไปเร็ว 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 ไปหาพี่ปีอีกพุ่น สาวอุ้มไปถูต้นไม้ละพุ่น เฮ้ย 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 อุ้ย อุ้ย ลืมข้าว มีตังไปใส่ละ เออ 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 มีตังหาย เออ เออ โอ้ย บักกระดิ่งดังดีแต่ว่า พุ่น ทางพุ่น มาอาบน้ำเร็วๆ ได้ไปเที่ยวเร็ว พี่อุ้มมาถ่าละเร็วๆ ไปเที่ยวนำพี่อุ้มเร็ว มื้อนี้เร็ว ไปเที่ยวนำพี่อุ้ม ไปเที่ยวนำพี่อุ้ม วันนี้โมกหอมอูดมานะคะ วันนี้โมกหอมอูดมา เมื่อวาน เมื่อก่อนไปกับโมกหอมนะโม วันนี้ไปกับโมกหอมอูด อาบน้ำก่อน เอาแล้ว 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 เฮ้ย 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 หนีก่อนว่าซั่น <laughs> ยันบ่ให้ <laughs> เล่นสายยางเขา พุ่น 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 แต่งชุดนะคะ ยังไม่ได้พ่วงเลย ปล่อยโลดไปหยัง บ่ต้องพ่วงดอก พุ่นไปแล้วอาดลัด พ่อผู้ใดก็สิแล่นไปนำเขาตะพุดติเนาะ ถอยพุ่นไปละ หมุนไปละ หมุนไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว จิตลิดน้อย ใส่ล่ะ แม่เล่นนั่น มาไป ติดลิดติดลิดติดลิดติดติ่งลิดติ่งลิดติ่งลิด เอา เอา ดึงแม่เข้าป่าแล้ว <laughs> ดึงแม่เข้าป่าแล้ว เอ้ย ไปไปไป พี่อุ้มมาข้างหลังจ้า
อันนั้นหน่วยว่าอยู่ศีรษะมันดึงกันนี่เลยนี่บอลกองลง
เล่นนะคนน้องนะ
บ่อยู่ตัว
ดึงไม่เหรอ
เล่นนี่คนน้อง
เออ
ตัวหนาบได้กับบ่อยู่ดอกบ่แม่นเสียงเจ้าของมันพุ่น
ไปเลยไปเลยออกมาไปเลยไปเลย
เฮ้ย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 
ขนนขนน ก้อยต้นใส่หัวนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินข้าวเหนียวละอืด นานๆได้กินนะคะ
มีแต่อยากนอนอย่างเดียว
บ่อยากนอนดอกแต่ว่ามันอันนั้น
เฮ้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 
ว่าบ่ได้กินข้าวเหนียวเห็น
เฮ้ยไผ่หน่อยเพิ่นไผ่หน่อยเพิ่น
ปะปะปะ
ไผ่หน่อยเพิ่นไผ่หน่อยเพิ่นมามามา มามามาไปกับพี่อุ้มจ้ะวันนี้
ตัวน่ะจะมาพ่วงอีหยัง
อุ้มกับพ่วงคือกันเด้ออุ้มพ่วงมีตัง
อันนี้จูงมีตังอันนั้นเอาแม่ อันนี้เอาตาตังก็อยู่แล้วเอาตัวน้อย
มามามา
เอ้ยย่างหาแต่แนว
โอ้ย แวะหาแนวกินถ่าอุ้มไปพร้อม พุ่นพุ่นหน่อยหน่อย
หันหาพี่อุ้มเลย
หันหาพี่นั่นนั่น
ข้างบอกเขาไหนบอกกระตังก็ได้บอกน้องนั่นน่ะ
เออ แม่นเสีย
มาพี่พี่อุ้มมาพี่ว่าสั่น ไปไปอุ้ยโบโบข่างอยู่เทิงข้อหัวพุ่น ไปบ่ต้องแนมพี่ดอกเดี๋ยวพี่ก็มาโอ้ยย่านพี่อุ้มบ่มานำ โอ้ยมองหน้ามองหลังอยู่กลัวพี่อุ้มไม่มาพุ่นพุ่น ไปย่างข้างน้องแน่น้องแนมใส่แนมขวาอยู่ เออ นั่น
หาถึงสิไทยทั้งที
อืม
อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
อืม
ฝากติดตามเด้อ FC ใหม่ FC ใหม่ทั้งเพจ
เฮ้ยเฮ้ย
หน้าไผเฮีย
แบบมัดเวลาอย่าง
ไปแล้ว
ไป ไปเลย ตีคู่เออไปโอ้โอ้โอ้ตีด่ากัน
อุ้มก็มีพ่วงคือกัน
ผมใต้แล้วก็ถูเลย
พยาอุ่นเราจูงตัวน้อย อันนี้พ่อเสียมนี่จูงตัวใหญ่ตัวน้อยปล่อยยาง พยาอุ่นนี่จูงตัวน้อย ตัวใหญ่ปล่อยยางเอา
ใจมันบ่ใหญ่ดีเนาะ
คืออยู่
มันบ่ขายอย่างลาง
บ่น้ำน้อย
โตขับขาปัญญางบ่เป็นเลย ใหญ่แห้งนั่นน่ะ
ตีลิดตีลิดตีลิด
แม่เข้าใจไอ้กัน
ได้ ได้งวกหน้างวกหลัง
ดินเลาะว่ามัน
สายปาดอีกแล้วครับ
พูดน่ะ นี่ก็รถพ่วง
ปาดหน้าปาดหลัง
รถพ่วงสองคัน
ปาดอย่างเดียวนะ
ข้างหน้าแม่ตายกับอันนั้น กับสาวใบเขา อันนี้ก็ คุณนาย
กระโปรงเหินไปอยู่แอวหมดละ <laughs> หลอดหน้าหลอดหลังอะพูด
แล้ว เจ้าของบ้านเพิ่นสิให้
อยู่บ้านบ่แซ่บ
มาเด้อมาเด้อน้องออกก่อนละได้
อันนั้นเขียดเพราะอันนั้นแม่ลูกอันนี้อย่างนั้น เพื่อนซี
ถึงนิดถึงนิดถึงนิด
โอ้ยรักต้นกล้วยเพิ่นละ
<laughs>
ขอก็ที่ให้ได้ ปรับไหมเด้อมีเงิน ปรับได้
แซ่บคักว่าอุ่ม
ใบตอง ใบตองไปเพิ่นยังอุ่นห่อข้าวต้ม
เอาไว้ไปให้แม่ขายห่อข้าวต้ม
ไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไปแห้งกินก็หมาก็ได้จ้าพี่น้อง ไม่ใช่เถียงมันต้องบังคับพ่อ นี่ก็ยาก บังคับก็หมา ไปไปไปมึงแล้วก็ไป
รถพ่วงนี่รถพ่วงนี่จูงแม่ พ่วงนั่นจูงตะลูกกับพ่อพุ่น
เออไปหาน้ำหลูน้ำทางไป
ปล่อยไปโลดพุ่นเขาป่าไปเลยเออ
หาน้ำหลูน้ำทางไป
โอ้ยทางนี้กับเบรกขาพี่เอา
หากับแก้มไปสายคือทาง
เบรกขาพี่เขาป่าแล้วพี่น้องหายแชม
เออเหียนปานใดก็ยัง
เอาอันนี้ก็สิเขาน้ำนองตีนี่
เหียนปานยังก็ยัง
นั่นนั่นนั่นละปฏิโง่มาหาพี่ละ
ดันหา
บ่
เออ
ได้ห่วงน้องเด้อนี่ห่วงตาตังอย่างเดียว
อยากมาหาพี่อุ้ม
กูน่ะเห็นน้องน้อยๆบ่ฮะเห็นน้องน้อยๆบ่
เออเต็มทางอึงลึง เออใหญ่แห้งอีหลีเนาะอุ่มแม่เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เออเออ
มากับสาวใบข้าวนะคะ
หืมหืมหืม
สาวใบข้าวครับ
หืม
คุณนายมีตังคุณนายมีตังพาพีมา
โอ้เขาป้าละผุนหายละผุนหายละหายละ
เฮ้ย
ไปดัก
ไม่เตะน้องเนี่ย
<laughs> ติดถอยดากเตะน้องน้องลบบุ๊บเลยวะ <laughs> น้องลบเลยวะน้องกะยานคือกันเนาะเอื้อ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 เอาบ่เอาบ่ว่าสันเอื้อเอื้อ
อ๋ออุ้มบ่ได้ว่าที่ถอยเตะดากไง ดากไงแล้วก็ถอยไปกันเลย
ไปมาด่วนเลย
ถอยมากก็เลยอัน น้องก็เลยตกใจดากไง
<laughs> พี่บ่ได้ตั้งใจติ <laughs> ตูดพี่มันใหญ่นะ
มาลอยขอไปเป็นหรือเปล่า
เอารถพ่วง10 อันเกาะกันเด้อระวังรถพ่วงเกาะกันเด้อ
รถพ่วงนั่นไม่ดี
คุณนาย คุณนายก็ง่วงหน้าง่วงหลังอยู่
ขึ้นมาไอ้นี่ก็สั่ง
ไปล่ะพุ่นไปพุ่นผู้บ่าวยืนถ่ายอยู่พุ่นไปเลย <laughs> ไปเลย
ไปนั่นล่ะไป
ไปผู้บ่าวยืนถ่ายอยู่พุ่น
บ่ต้องไปสนใจเด้อผู้ใดบ่มามาเด้อมาเด้อเออเออ
เออเสยแล้วน่ะเนาะบ่มาเลยน้องไปละเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยันบ่ทันหมู่
โอ้โห
ยันบ่ทันยันบ่ทัน
มาแรงมาแรง
ยันบ่ทันสีหน้า
อ้ายเจ้าสิไปทางใด <laughs> ว้ายข่อยละสั่งเด้
จะเอ๋ยังเลย
ปุ่นน้องเพิ่นก็ได้ตาอยู่
ร้านไทย
จ้ะโอ้ยมีตังได้โบงามเถอะว่า
ดีอยู่ช่วงนี้เพิ่นปลูกไผ่ไว้หลาย
เออยืนทายืนทาเขา
แม่นแต่ซ้ำนี่ล่ะพอดีแบบบ่ได้สูงแฮง ต่างกระดึงลงไปเรื่อย
ยืนท่าพี่ละ เอาให้แม่กินไผ่ก่อนหอดบ้านก็อิ่มเลย ตาสิรับแล้วนี่น้อยๆนี่
ย่ามไปนอนแท้
ย่ำไปนอนบ่นอนย่ำผ้ายางอยากนอน
ใส่ต้นกะลิ้นหอย ย่อยๆแล้ว ขึ้นรถบ่ขึ้นรถบ่
ลาลาลาสิดื้อไปหาพี่ ถ้าพี่อุ้มก่อนว่าสั่นพี่อุ้มบ่ทันมา โอ้ย
ตังไปเด้อตังไปแล้วตังไปแล้วมาเด้อมาเด้อ
ใบไผ่นี่
มันปรุงใหม่เดี๋ยว
มันงามไว้ยังวะปงท่านสั่งกินยังวะ
ก็กินเลยเนาะ
ปรุงใหม่ย่างแล้วมันแก่
ไปรถเพิ่นรถเพิ่นเพิ่นสิลบทางใดล่ะ
เพิ่นเสียตั้งลบ
เพิ่นสิถอยบ่เพิ่นสิไปจังได
ไปไปไปพี่อุ้มไปแล้ว
มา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 น้อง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 ย่านน้องย่าน
หันดากไงใส่
เจ้าสิเตะน้องได้น่ะเจ้าเอาออก
ลบอยู่นั่นเขาลบอยู่
สิเตะน้องได้นั่นสิว่าตัวหยัง
เน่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 ไปบายขาเขาเอ้ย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 
แม่เขาก็เคลียร์ออกไว้ได้แม่เขา
สอดทางพี่ละย่านพี่อุ้มหมุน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 มาหมุนมาหมุนมาหมุนไปหมุนไปเออเออสุดรวยบ่แล้วนั่นไปไปงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่แม่บ๊ายบาย